สวัสดีครับ วันนี้เขาพบเกม Genshin Impact เช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตี Abyss patch สี่จุดหนึ่ง กันนะครับผม ซึ่งอ่าผมก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ตีตามเวลาที่มันรีนะ เพราะว่าผมขี้เกียจนะสำหรับอ่าคอนเทนต์ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงอ่า monster ไหมฮะ เดี๋ยวมาดูอ่าแบบรวมๆเนาะตอนดูได้บ้างในนี้ โอเค อ่าก็จะมีบอสใหม่นะผม ชื่อว่าอ่าผมโอ้ยอ่านยากอีกแล้ว <laughs> มิเลเนียลอ่าแพร ซีเฮาส์นะผมน่าจะแปลว่าม้าน้ำนะฮะ ถ้าถ้าผมคิดไม่ผิดนะจะแปลว่าม้าน้ำนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถึกนะครับผมโอ้โหเป็นไฟฟ้าเลยนะ อ่านักเต้นรำมรณะนะครับผมโอ้นี่โหดอยู่นะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแล้วก็กินตับอยู่นะฮะ แล้วก็เป็นอ่า กลไกตรงนี้เนาะโอ้มันเปลี่ยนหรือเปล่านะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าม้าน้ำเนี่ยมันเพิ่งมา patch นี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็มีทีมอ่าหมาป่าบีดดิ้งข้างล่างนะครับผมนะตัวกวนนะ เพราะฉะนั้นอ่าของโคโคเปียนนะครับผมก็จะมีบทบาทมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการลง Abyss รอบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมคิดก่อนนะที่จะจัดยังไงดีวะเนี่ย อ่ากัดไฟฟ้าได้ก็คือไม้นะครับผมไม้กัดไฟฟ้าได้ดีมากครับผมกับน้ำแข็งนะฮะ อ่า โอเค ผมค่อนข้างแบบว่าแตกฉานครับผมก็เอาเป็นอ่าเดี๋ยวดูนะ อ่ะโอเค ผมค่อนข้างมั่นใจนะผมกับทีมทันเทพผมนะฮะ <laughs> สำหรับคนที่ดูช่อง BEAR TV นะครับผมก็จะมีอยู่ไม่กี่ทีมนะที่เล่นนะฮะหน้าเดิมทุกซีซั่นนะฮะเพราะผมไม่ชอบเล่นตัวอื่นนะจะเอาตัวที่ง่ายและเก่งที่สุดในดีมาเล่นนะฮะเดี๋ยวพูดไปติดหัวเราะไปนี่ก็เขินนะครับผม <laughs> นี่ตัวเดิมนะไม่ใช่อะไรนะอ่ะโอเค ก็จะเป็นผมจะหาคนมายืนทำ damage คนหนึ่งนะอืมงั้นผมจะเป็นน้องนิโรนะครับผมนิโรเอาเรานี้เปลี่ยนนะฮะปกตินิโรนี่ไม่ได้ลงนะ อ่าจานไปนะฮะทีมล่างนี่มีเจอ อ่ารุ่นใหญ่นะครับผมอย่าง อ่าพี่ ฟันเฟืองเขานะฮะแต่เราต้องสู้กับบีดดิ้งเพราะนั้นโคเปียต้องต้องอยู่ทีมล่างครับก็จะเป็นอ่าเรนออยเซนนะครับผม แล้วผมกำลังคิดเลยว่าผมจะเอาทางด้านจงลี่ลงนะฮะแล้วก็โคโคเปียมนะฮะเพราะเราจะเล่นสบายกว่านะไม่ติดกระเด็นกระดอนแล้วก็ไม่มีโอกาสแบบว่า ช่วงแบบเราสดเกินไปเนาะมันจะมีโอกาสแบบหงายหลังตึงนะฮะแล้วก็ตายไปเลยครับผมอ่ะโอเค นะ เราจะมาลุยกันนะฮะสำหรับ ครั้งแรกนะครับผมปกติผมไม่รีนะเพราะงั้นถ้าเกิดผมเล่นแล้วมันอ่าคะแนนไม่เลิศหรูอลังการเนี่ยผมก็
呪言律令直。
อ่ะช่างมันฮะเอาเท่าที่เล่นพอผมเกียจตีมัน
全部丸見えね。私のお家にいらっし
さあ、
ยกเว้นมันจะตายนะครับผมถ้าตายเนี่ย
夫人寛大です。
อันนี้ไม่เป็นไร
治療しないとな。このダンス、あなたに。
โอ้โห ผมไม่เคยตีบอสนี่นะ
覚えたわよ。
ตอนผมเดินสำรวจเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นกับเขาเลยนะฮะ
律令呪言直。
เอา
薬も毒になり得ます。
เอาไม้เจาะครับผม โอ้โหตบไม่โดนเลยนะฮะเดี๋ยวกดหลบก่อน
これこそが知恵の伝道。
อ่า เย้ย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 
はっ。と。
โอ้น้อง
良薬は口になり、
ตัวเล็กที่จะตายก่อนนะครับผม
すぐに治して。
อ่ะ ดูจะใช้เวลาเท่าไหร่กับการเคลียร์รุ่นใหญ่
律令
はびこりなさい。
直。
はっはっやん。
นี่ครับผมแล้วก็ซัดไปฮะเดี๋ยวเอาโคงมานิดนึงฮะ
振動の権限。
จริงๆไม่ค่อยเหมาะหรอกครับผมแต่ผมไม่รู้จะกดอะไรนะ
呪言、直、律令。
<laughs> พูดตรงๆคือไม่รู้จะกดอะไรเห็นอันตีมันมาก็เลยกดซะหน่อยครับจริงๆเล่นสายแบบแท่นชาร์จแต่ผมก็ไม่ต้องมากดอันตีก็ได้
覚えたわよ。私のお家にいらっしゃい。
อ๋อเดี๋ยวน้องตายนะฮะเอาจานไฟมารับ
治療しないとな。
damage ดีกว่า
はっ、や。
呪言、直、
ไฟฟ้ามันหมดพลังอ่ะ
律令。
เอาน้องมาก็ตุ๊บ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 ต่อนะครับผมก็ทีมแรกอาจจะกินเวลาไปนิดหนึ่งนะอาจจะไม่นิดแล้วผมกินกี่นาทีแต่ไม่อกี้ไม่ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกาดแล้วนะผม
騒乱の遺骨。
อ่าแล้วครับผมเรียกว่ากงล้อแห่งความตายครับตอนนี้ ผมตัวใหญ่ไม่ลงมาน่ะ
稲光、すなわち永遠なり。
น่าจะหมดพอดีนะฮะตอนผมเปลี่ยนนะผมไม่นับเวลานะผมรู้สึกผมนับจากความรู้สึกและความเคยชินนะว่ามันฟันประมาณนี้จะหมดแบบหมดก๊อกละ
ご安心を。深海の加護。はっ。
เสียงเมาส์อาจจะเข้านิดนึงนะฮะมันก็เป็นปกติเนาะ <laughs> ไม่มันคงไม่ดีขนาดถึงขั้นขั้นกันแบบว่าเมาส์ที่กำลังแบบว่าเรียกว่าโถมคลิกนะฮะนะกำลังโถมคลิกนะตอนนี้
騒乱の憩い。
รีบเปลี่ยนตัวแล้วผมเดี๋ยวรีบเคลียร์พวกนี้ออกนะฮะมันเหลือนาทีเดียวละอ่าโอ้ แล้วยิ้มเลยครับผมพวกนี้อ่าที่ยิ้มนี่คือไม่ใช่ว่าง่ายนะฮะ ผมบอกว่าตกใจนิดนึงที่มีพวกมันอยู่ด้วยแต่ไม่ลงว้ามาจังเลยอะ
ご安心を。
เป็นไปพอเป็นไปได้ปะอ่าครับผม
見切りました。ここより
ยี่สิบเจ็ดวิสุดท้ายครับสำหรับการฆ่าอ่า
寂滅の時。
Abyss Mage นะครับผม
そこ、
ไม่ใช่ปัญหานะฮะบอกเลยถ้าเกิดว่าโล่
逃げ道はありません。
騒乱の憩い、
แตกทันนะฮะเพราะงั้นขอโถม
あれ狂いなさい。
ที่ช่วงนาทีสุดท้ายนี้ครับผม
やっはっはっ
สิบวินะฮะ
せい。
ดูจะทำทันหรือเปล่าอ๋อต้องจ่าย ulti เด่นนะฮะไม่ใช่อะไร
稲光、
ถ้าไม่ได้ warp หนีต่อหน้าผมนะโอเคครับผมดีได้
すなわち永遠なり。
ulti มันติดคีพอดีนะฮะถ้าไม่ติดนี่คือจมนะ <laughs> นะฮะก็อ่าเวลาช้านะอาจจะไม่เล็กน้อยสำหรับทีมอื่นนะฮะแต่ผมก็ว่าพอหยวนๆอยู่ครับผมนะฮะแค่ผ่านมาพอละ กิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย
知識をあなたにも。
命の重みを知りなさい。
ตู้คงแปลงร่างมาหมอไปนะฮะเดี๋ยวมีบทบาทอีกกับ
直、律令、呪言。
見逃さないでね。
เทพน้ำนะฮะ ก็เหมือนจะมีเรียกว่าความเข้ากันได้ดีนะผมเป็นละช่วงเล่นนะฮะ
痛くしちゃうかも。
直。はっ、来光意図美しきかな。
อู้เอ้าไอ้นั้นช็อกตายไปก่อนอ่ะช่างมันฮะ
律令、直、律。
ช็อกตายไป โอ้เจอวิรถไขลานครับผมอ่ะ
ようやくは口の
ふふ。
ผมอยู่แท่นนี้แล้วกัน
よ私のお家にいらっしゃい。
呪言、律令。
すぐに直して
เจาะเข้าป่ะเนี่ย
治療しないとな。
อ้าวลูกพี่ใหญ่มันหายไปไหนอ๋ออยู่ข้างหลัง
はじ
โอ้ โอ้
薬も毒にな。
痛くしちゃうかも。
โอเคครับผมอันนี้ถือว่าจบไวอยู่นะนี่มันห้องแรกห้องสองผมก็ลืมแล้วเมื่อกี้ น่าจะห้องแรกนะ เยอะนักเต้นลำ
ご助力を。
โอ้นี้ผมจำได้เลยอะผมว่าผมอาจจะผิดพลาดนะฮะเพราะว่าผมจำได้ว่าเขาจะมีเกาะอะเออแย่แน่เลยอะ ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยนะฮะ เขาเปลี่ยนเซตปะ เหมือนตอนนี้เขาจะมีอยู่สองอ่าเขาเรียกว่าสองแพลตฟอร์ม
見切りました。
เขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรอย่างงี้ล่ะอ่าสองแบบเนาะเวลาเราไปท้าสู้นะฮะ เพื่อนผมฟันไม่เข้าเลยนะฮะ โอ้เกาะแตกเป็นบ้านเลยนะฮะจงรีบ
騒乱の遺骨。
無我の境
เกาะเลือดก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยนะก็ตามมาตรฐานที่ทุกคนปั้นนะฮะห้าหมื่นบ้างผมก็ลืมดูไม่ค่อยได้ใช้ลุงแกนะฮะไอ้ปู่แกเท่าไหร่
と
ขอเปิดหลบหน่อยเดี๋ยวตายครับผม
はっ、ふっ、海のちぎりよ。
ไม่ต้องรีบนะเพราะว่ายังเหลือเวลาอยู่ฮะเดี๋ยวฮิวสักหน่อยก็
ご安心を。
稲光、
มันโดนบ้างปะเนี่ย
すなわち永遠なり。
โอเคครับผมได้อยู่เดี๋ยวเกาะจะได้แตกนะอีกแป๊บหนึ่ง
そこ。
เนิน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  ตูม โอเคครับผมถือว่าก็อันนี้เล่นง่ายนะฮะคือไม่ถึงขั้นร้อนรนนะฮะแล้วก็ตัวมอนไม่ค่อยดื้อด้วย มอนก็จะยืนให้เราตีแบบธรรมดาธรรมดานะสำหรับตัวอ่าชั้นที่สองชั้นที่สิบสองห้องที่สามห้องที่ ห้องที่สองครึ่งหลังนะครับผมโอ้ นะ เราก็พูดไปทั้งมั่วเลยนะฮะ มาต่อครับผมสำหรับทีมนี้นะ
声
แม่ไมเดนนะครับ
直、
ขอจังหวะนี้ขอแอบทำ damage แล้วกันนะฮะ
律令、呪言。
覚えたわよ。
ออกมาตายแน่เลยอ่า
これこそが知恵の伝。
命
ขอแปลงร่างก่อน
の重みを知りなさい。良薬は口に苦し。
このダンスはあなたに。
แดนเซอร์ คามิโนะคานาตะนะครับผมนะ
直、
พูดชื่อผิดไปเนี่ย
律令、呪言。
นะฟังบ่อยจนจำได้นะครับผมไม่น่าผิดหรอก
やっ。
แล้วก็วายตัวอะไรวะเนี่ยนักเต้นลำคู่นะอุ้ยนี่แข็งไงพวกนี้เนี่ย มันชื่อว่าอะไรยะซูยะซูอ่ะผมเคยตีเอาชีทเมนต์นะฮะสำหรับคนที่ดูคลิปผมน่าจะเคยเห็นเนาะ
有限なる来律令、呪言、律令。
手をつなぎましょう。
ขอไปโดนสองตัวนะฮะจังมัน
私のお家にいら。
さあ、く人寛大です。
กลัวจังหวะน้องลงมาจาก
治療しないとな。
อ่าอันนี้ไม่ใช่นันติมิเกจะ
薬
直、
โดนของนะ
呪言。
เมื่อกี้
ふふ。
足元に気をつけろ。
いくよ。
ไม่มีปัญหาครับผม น่าจะตายตามเวลาอยู่
海の彼方に舞よ。
ห้องนี้ถือว่าจบไวนะฮะ
しまったか。
อ่า โอเคครับผม อุ้ย อ่า โอเคครับผม ก็นี่ก็จะเป็นชั้นที่สิบสามเอ้ย ชั้นที่สิบสอง ห้องที่ห้องสาม
裁きの雷。
แล้วก็ อ่า ครึ่งหลังนะฮะ สุดท้ายละพอมาถึงก็จบไวเหมือนกันนะเนี่ย มันก็ไม่นานเท่าไหร่เลย อันนี้โหดนะฮะ มันจะมีท่าอะไรที่เป็นคลื่นกระแทกเนี่ย เนี่ย
理論の演劇。
あれ狂いなさい。
ผมขอฮิวปู่จงนิดหนึ่งนะฮะ
ご助力を。
กลัวปู่แกช็อกตายนะฮะ จังหวะออกมาแบบว่าออกมา dancing นะฮะ จังหวะ skill เนี่ย ไอ้จังหวะนี้คืออะไรที่ผมจำไม่ได้นะ คือตอนตอนอยู่ในโลกธรรมดาเนี่ยมันฆ่าไม่ได้ยากนะครับผม เพราะมันไม่ค่อยนะฮะ มันถึกอยู่หรอก
無我の境
แต่มันถือว่าเราก็ไม่ถึงขั้นตึงขนาดเนาะ โอ้ย ฟันไม่เข้าเว้ย เอา เฮ้ย เฮ้ยเหลา เฮ้ยโดนนูนนู damage โอ้โห กำลังถามถึง damage มันเลย
騒乱の遺骨。
นะฮะ เมื่อกี้มันชาร์จเลยทุกอย่าง คือเราเห็นมันชาร์จอย่างนี้นะในความคิดเราเราจะเห็นว่าเอ้ยมันต้องมีแบบอะไร impact impact มันแน่เลยอ่ะ แต่ยังไม่มีนะฮะมันแบบโคเปียมาแทงก่อนกัน
深海の加護。
สามหมื่นก็ไม่หงายหลังนะ <laughs> นะฮะเดี๋ยวฮิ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 วขึ้นมานิดหนึ่งฮะ ตรงที่แกกินคือนานนะไม่ใช่อะไร พอเราเราไปครับผมมันค่อนข้างชิลอะดู mechanic มันดูง่ายนะฮะ ไม่ไม่ดื้อไม่ซนนะฮะ ผมบอกเลยว่าถ้าเอาเมกุมินมาเจอผมมายากกว่านี้นะ เพราะผมแพ้ทางไอ้เมกุมินนะฮะ
見切りました。
ใครดูคลิป Abyss ผมก็จะรู้นะฮะ เพราะผมแพ้ทางเมกุมินสุดๆเลย โอเคครับผมสำหรับ Abyss รอบนี้ก็ผมบอกเลยว่าง่ายนะฮะสำหรับตัวผมนะ ที่แบบว่าคือปกติมันต้องกดแบบถึงขั้นแบบตูมตามตูมตามนะรอบนี้ก็แบบว่าค่อยๆเหลาค่อยๆเหลานะฮะมอนมันก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะมันก็จะแบบอยู่ตรงจุดของมันที่อยู่นะฮะ ไอ้พวกบอสอะไรก็ยืนตรงกลางเฉยๆเงี้ยก็จะมีพวกมอนแบบ bleeding อาจจะมีปัญหากับบางทีมนะสำหรับ ไอ ดี ใหม่อะไรเงี้ยกับ ไอ ดี ที่ไม่ไม่ได้มีตัวฮิวขั้นเทพนะฮะ อย่างโฮเปียมเนี่ยก็อาจจะ อาจได้แอคจุกที่หนึ่งครับผมก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม สวัสดีครับ